ต่อไปข้อที่สี่ ครูพูดเร็วไปไหม <laughs> จะเร็วจะช้าผมก็ไม่รู้เรื่องครับ <laughs> อย่าดูถูกตัวเองนะครับเราสามารถ ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับครูได้ ปุ้ม ลงทุนซื้อเสื้อมาร้อยตัว ตัวละห้าสิบแสดงว่าลงทุนเท่าไหร่ครับจริงๆข้อนี้ มันไม่จำเป็นจะต้องมาคิดไอ้พวกนี้เลยก็ได้นะครับแต่อยากทำให้ดูเฉยๆ ร้อยตัวตัวละห้าสิบบาทก็ห้าสิบคูณกับร้อยจะได้รู้ทุนนะครับห้าสิบคูณ หนึ่งเป็นห้าสิบ เนี่ยเอาห้าสิบคูณหนึ่งแล้วก็ศูนย์สองตัว ก็คือทุน ห้าพัน บาท ทุน ห้าพัน บาท ไม่สน คิดต้นทุนให้ดูเฉยๆว่าทุน ห้าพัน นะ <laughs> ทีนี้เขาบอกว่าอัตราส่วนของราคาทุน ต่อราคาขายทุน ต่อขาย เนี่ยทุน ถ้าทุนยี่สิบ ขายเท่าไหร่ขายยี่สิบเจ็ดมีกำไรแน่นอน เขาเลยถามว่า ขายเสื้อได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ ขีดเส้นใต้คำว่าร้อยละ ร้อยละนี่คือเทียบกับร้อย ถ้าเราทำให้เป็นร้อยได้ก็คือจบเลย ทุนยี่สิบขายยี่สิบเจ็ด ครูต้องการให้ทุนเป็นร้อยครับ นักเรียนตอบครูสิ อันนี้ไม่สนแล้วนะ ทุนยี่สิบทำยังไงถึงจะได้เลขร้อยเรื่องอัตราส่วนเราสามารถเอาตัวเลขคูณเข้าทั้งเศษและส่วนทั้งหน้าทั้งหลังได้เลยนะครับ ยี่สิบคูณอะไรมาถึงเป็นร้อยนักเรียนตอบครูในใจได้เลย แบงค์ยี่สิบห้าใบเป็นเงินร้อยบาท อ่า คูณห้านะครับจะเป็นร้อย พอตัวหน้าคูณห้าตัวหลังก็เลยต้องคูณห้าด้วย ให้ไวนะครับเจ็ดห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดไว้สามครูชูนิ้วไว้เลย เจ็ดห้าสามสิบห้าใส่ห้าทดสาม เอาสองไปคูณห้าเป็นสิบทดไว้สามเป็นสิบสาม เลขหนึ่งร้อยสามสิบห้าเห็นปุ๊บรีบตอบข้อสี่นี่ผิดนะครับ <laughs> เขาถามอะไรนักเรียนเขาถามว่าได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ นะครับร้อยละเท่าไหร่ ถ้าลงทุนยี่สิบอ่ะซื้อมายี่สิบจะขายยี่สิบเจ็ดทีนี้เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ละเป็นอัตราส่วนนั่นแหละ ถ้าทุนร้อยเห็นไหมครับ ทุนนะนี่ทุนนะนี่ทุนร้อยจะขายร้อยสามสิบห้าก็ร้อยละไง ก็ถ้าลงทุนร้อยขายร้อยสามสิบห้าแสดงว่าได้กำไรสามสิบห้า นะครับเมื่อเทียบกับร้อยแล้วเรียกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องตอบข้อสอง นะ อ่าซื้อมาร้อยขายร้อยแปดแสดงว่าได้กำไร แปดเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาร้อยขายร้อยสามสิบก็แสดงว่ากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างข้อนี้ทุนครูร้อยหนึ่ง แต่ครูขายร้อยสามสิบห้าก็เลยได้กำไรสามสิบห้า ก็คือร้อยละสามสิบห้าเทียบกับร้อย ถ้าไม่เข้าใจไปถามคุณครูที่สอน ให้คุณครูอธิบายเพิ่มนะครับว่าฟังครูพี่ช่วยพูดไม่ทันเลยครูพี่ช่วยพูดเร็ว <laughs> ต่อไปครับข้อ